กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 1 พฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับคอร์สเรียนออนไลน์ครูเปานะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับลดราคาเพื่อสู้กับโควิดตัวนี้เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพเลยนะครับและนอกจากจะเป็นคอร์สวิดีโอออนไลน์แล้วเนี่ยเราจะมีการสอนสดแบบต่อเนื่องกันด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีการเรียนสดกันเหมือนกันท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลย Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมโบนัสการฝากเงิน 10% นะครับท่านใดสนใจเรียนเชิญที่เพจ Think Market Thailand ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสถานการณ์ประจำในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่กันที่สถานะตลาดนะครับคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องขอบอกเลยนะครับว่าตลาดนั้นยังคงอยู่ในสถานะ RISK OFF ตลอดทั้งวันเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นสกุลเงิน JPY CHF ขึ้นอยู่ที่หน้าของตารางนะครับตามติดกันมาในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับหลังจากเจอในส่วนของตัวนโยบายการเงินตั้งแต่ในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับในวันนี้ก็จะยังคงได้รับแรงหนุนนะครับอีกหนึ่งประการก็คือมาจากการที่สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับในวันนี้ค่อนข้างทรงตัวครับผมราคาทองคำมีการปรับตัวร่วงลงนะครับนักลงทุนหลังจากที่ดัชนีฟิวเจอร์เนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงต่อเนื่องตลอดทั้งวันเหมือนกันครับหลักๆแล้วสาเหตุที่ทำให้ตลาดเนี่ยเข้าสู่สถานะ risk on นะครับก็ขออภัยครับเป็น risk off นะสาเหตุคือจากที่ผมได้แจ้งไปในช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยครับเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการขู่ว่าจะขึ้นภาษีกับประเทศจีนครับคือจะเอาภาษีตรงนี้เอามาใช้เป็นอะไรที่ใช้ต่อสู้กับประเทศจีนครับเพราะดูแล้วเหมือนทางการจีนเนี่ยจะไม่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับในเรื่องของ การสืบค้นหานะครับแหล่งต้นกำเนิดของโควิด -19 ตรงนี้แหละนะครับล่าสุดในวันนี้ก็มีการรายงานข่าวมาเหมือนกันนะครับว่าทางการจีนเนี่ยได้ปฏิเสธ WHO นะครับหรือว่าองค์การอนามัยโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับการสืบหาต้นตอเรื่องของเชื้อไวรัสตัวนี้แหละครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ยังต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับอย่างตัวของสหภาพยุโรปเององค์การอนามัยโลกเองหลายๆประเทศรวมถึงทางออสเตรเลียด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้คาดว่าอาจจะมีปัญหากับประเทศจีนนะครับที่จีนบอกว่าเดี๋ยวคุณจะโดนนะครับการตอบโต้ทางด้านการค้าเหมือนกันถ้าหากว่าออสเตรเลียยังเป็นแบบนี้อยู่แม้ประเด็นตรงนี้นะครับนักลงทุนอาจจะเป็นประเด็นร้อนในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆประเทศนานาชาติตอนนี้พยายามที่จะเร่งการกดดันประเทศจีนนะครับว่าคุณจะต้องออกมาแสดงแล้วนะอะไรให้มันโปร่งใสมากกว่านี้ ตัวนี้ต้องติดตามครับติดตามกันต่อเนื่องเลยนะครับเพราะข่าวตัวนี้เนี่ยมันส่งผลลบนะต่อสกุลเงินออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยครับราคาน้ำมันวันนี้มีการปรับตัวลดลงนะครับนักลงทุนจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับมีการรายงานเข้ามาว่าราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงในวันศุกร์นี้นะครับสืบเนื่องมาจาก weak demand นะครับหรือว่าปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันยังคงต่ำอยู่นั่นเองครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เหตุผลใหม่นะครับหากเรามองในเรื่องของทางเทคนิคอาจจะมองว่าเป็นการปรับฐานก็ได้หลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องกันหลายวัน นะครับในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันบ้างครับนักลงทุนเรามาดูหน่อยครับยังไม่มีอะไรมากนะแต่ว่าคืนนี้บอกไว้ก่อนนะครับอาจจะต้องระมัดระวังสกุลเงินแคนาดานิดนึงทุกท่านจำได้ไหมครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีการรายงานว่าเดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้ซึ่งจะเป็นช่วงเช้าของทางฝั่งอเมริกานะครับอาจจะตรงกับกลางคืนของบ้านเราเนี่ยแหละก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยจะออกมาประกาศนะครับรายชื่อคนที่จะมาเป็นประธานธนาคารกลางแคนาดาคนใหม่เพราะว่าคนเก่าคุณโพรอสเนี่ยกำลังจะหมดนะครับวาระ ในเดือนมิถุนายนครับตัวนี้ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับทางด้านของ อิมานูเอลมาครองนะครับจากทางฝรั่งเศสนะครับได้ออกมากล่าวเหมือนกันว่าอาจจะยกเลิกในส่วนของมาตรการการล็อกดาวน์ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ครับถือว่าเป็นข่าวดีให้กับฝรั่งเศสแต่ว่า บอกไปนิดนึงนะครับนักลงทุนตัวนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนให้กับตัวของสกุลยูโรเหมือนกันแต่คำพูดบางคำอาจจะดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างคำพูดที่ว่าจะไม่ได้มีการส่งสัญญาณนะครับว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับทีนี้เป็นการเน้นย้ำให้ประชาชนส่วนใหญ่นะครับปรับตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่า New Normal ครับคำศัพท์ตัวนี้เป็นคำศัพท์ที่หลายๆท่านได้ยินบ่อยมากนะครับใน การใช้ชีวิตประจำวันของเราในช่วงนี้ครับก็หลายๆประเทศนะครับก็ต้องมีการปรับตัวแล้วล่ะอาจจะรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยเหมือนกันทางด้านของญี่ปุ่นนะครับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับก็ได้ออกมากล่าวเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการขยายระยะเวลาสภาวะฉุกเฉินนะครับเกือบจะประมาณ1เดือนเลยแต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำการตัดสินใจกันอีกทีนะครับกับทางรัฐบาลวันที่4พฤษภาคมครับ ตัวนี้ต้องติดตามเหมือนกัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนักลงทุนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ